วิเคราะห์บอลในวันนี้ครับวันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 ครับสี่คู่ที่เด็ดวันนี้ที่คัดเลือกมาให้นะครับคู่แรกในรายการของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเบนฟิก้าเจอกับลิเวอร์พูลคู่ที่ 2 ก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเช่นกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็อีก 2 คู่นะครับในรายการของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นปีเตอร์โบโลนะครับเจอกับลูตันทาวน์แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาลุยที่คู่แรกกันเลยครับผมเบนฟิก้าเจอกับลิเวอร์พูลก็นัดนี้เป็นเกมในบ้านของเบนฟิก้านะครับสถิติในการเล่นในลีกของเบนฟิก้าล่าสุดในการเล่นฝั่งทีมเหย้านะครับเล่นไป 14 เกม ชนะไป 9 นะครับเสมอ 2 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 33 เสียไป 14 ลูกนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 64.3% ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกครับเล่นฝั่งทีมเยือนมาแล้ว 15 เกมนะครับชนะไป 10 ครั้งเสมอ 3 แพ้ 2 ทำประตูได้ 38 นะครับเสียไป 13 ลูกอัตราการชนะอยู่ที่ 66.7% นะครับก็ผลงานในลีกของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างดีนะฮะมาดูสถิติที่เจอกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับในปี 2010 ถล่มไปถึง 4 ประตูต่อ 1 แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งเนี่ยเป็นทางฝั่งเบนฟิก้าที่เปิดบ้านชนะไปได้ 2-1 ก็เอาจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างนานแล้วนะครับผ่านมาประมาณ 12 ปีได้แล้วนะครับอาจจะเอามาวัดอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวเราข้ามไปดูในส่วนของฟอร์มส่วนตัวหน่อยนะครับเจ้าบ้านเบนฟิก้าล่าสุดเพิ่งไปแพ้ให้กับสปอร์ติ้งบากรามา 3-2 ชนะเอสโตริลนะครับชนะอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเสมอวิเซล่าครับชนะปอร์ติโมเนนเซ่แล้วก็ชนะวิตอเรียกิมาไลส์ก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับมาสะดุดแค่นัดล่าสุดเท่านั้นเองที่ไปแพ้ในบ้านของสปอร์ติ้งบากาแล้วก็การเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยไม่แพ้ใครมาถึง 5 เกมแล้วนะครับมาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดไปชนะวัตฟอร์ดมาได้ 2-0 ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะอาร์เซนอลชนะไบรตันโฮฟอัลเบียนแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานแต่ก็เข้ารอบมาได้ชนะเวสต์แฮมนะครับชนะนอริชก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับ10 เกมที่ผ่านมาก็พลาดไปแค่ 1 เกมเท่านั้นเองแต่ว่า 2 นัดล่าสุดเนี่ยฮะในสายของการลงทุนเนี่ยพวกเขาทำเงินไม่ได้นะครับก็เปรียบเทียบทรงกันแล้วเนี่ยค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับในสำหรับฟอร์มส่วนตัวก็วันนี้เป็นการเปิดเกมแรกนะครับก็น่าจะเป็นการแข่งเหย้าเยือนในรอบของ 8 ทีมนี้นะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูกทับ 1.5 ราคานี้ทางฝั่งลิเวอร์พูลทำเงินไป 4 เสียไป 1 นะครับส่วนทางฝั่งเบนฟิก้าทำเงินไป 2 เสียไป 3 สถิติส่วนใหญ่ออกไปทางสูงครับราคาเนี่ยเปิดมาที่ 2.5 ทับ 3 ลูกก็ถ้าดูจากในการเจอกันแล้วเนี่ยมันเป็นสูงนะครับแต่ว่าวัดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันปี 2010 แล้วนะครับก็ถ้าดูจากสถิติทั้งคู่แล้วเนี่ยน่าจะไปได้ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับสูงต่ำผมอาจจะยังไม่กดเพราะว่าสังเกตดูนะฮะทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยประมาณ 8 เกมได้แล้วนะครับที่พวกเขาเนี่ยสกอร์เป็นต่ำนะครับเดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะกันหน่อยครับผมสภาพนักเตะวันนี้นะครับทางฝั่งเบนฟิก้ามีผู้เล่นบาดเจ็บที่ 2 คนลูคัสเบลิซิมูนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นปินโฮมีรอเช็คฟิต 1 คนเป็นทาลับครับส่วนทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะครับผมไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาเลย ก็น่าจะเป็นชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดของทั้ง 2 ทีมครับผม เกมแรกก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ น่าจะต้องเก็บชัยชนะไปให้ได้ มาดูรายชื่อทางฝั่งเบนฟิก้าหน่อยครับ ตัวหน้าคู่เนี่ยเป็นนูเนสกับลามอส ที่แดนกลางครับผมมีไวเกิลครับ ทาลับ แล้วก็ริมเส้นเนี่ยเป็นลาฟาแล้วก็เอเวตง ที่เป็นหลังนะครับคู่เซนเตอร์ตัวหลักเนี่ยเป็นฟาตองเกนครับแล้วก็โอตาเมนดี้ ตัวแบ็กเป็นซิลเบตูครับแล้วก็กีมอนโด ผู้สามดูเป็นด้านของวาลาโฮดิมอสครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยสามประสานแดนหน้านะครับโมเมดซาร่าครับผมซาดิโอมาเน่นะครับหลุยดิอัส ที่แดนกลางครับผมจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับฟาบินโยติอาโกแผงหลังคู่เซนเตอร์เป็นมาติฟนะครับฟานไดครับผมตัวแบ็กเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะแล้วก็โรเบอร์สันผู้สามดูก็เช่นเคยนะครับอาริซอนสำหรับคู่นี้ก็ในการเจอกันเนี่ยมันนานมาแล้วนะครับแล้วก็ลองเทียบทรงในสถิติส่วนตัวของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างดีทั้ง 2 ทีมเลย ผลงานการเล่นในบ้านของเบนฟิก้าก็ถือว่าดีมากนะครับ การเล่นฝั่งทีมเยือนของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ ออกจะไปทางดีมากด้วยซ้ำนะครับ ราคาวันนี้ก็เปิดมาที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูกทับ 1.5 นะครับ ส่วนตัวก็มองว่าอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นเกมแรกเนี่ยผมว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน เดี๋ยวเมื่อดูจากรายชื่อวันนี้แล้วนะครับน่าจะซัดกันยับอย่างแน่นอนทางลิเวอร์พูลก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บด้วยนะครับ ก็คาดว่าวันนี้น่าจะมี 2 ลูกได้ครับ ก็จัดไปนะครับขอเชียร์ไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีห่าง 1 ลูกอย่างแน่นอน แล้วก็มาลุ้นเม็ด2กันได้เลย มาที่คู่ที่2นะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเช่นกันครับผม เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าจะดุเดือดพอสมควรเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดก็เป็นจ่าฝูงนะครับในพรีเมียร์ลีกครับเกมในลีกก็เล่นฝั่งทีมเหย้ามาแล้ว 14 เกมนะครับชนะไป 11 เสมอ 1 แพ้ 2 ทำประตูได้ 40 นะครับเสียไป 10 ลูกอัตราการชนะอยู่ที่ 78.6% ก็เล่นในบ้านโหดมากๆครับส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ตอนนี้อยู่ในอันดับ 3 นะครับของลาลิกาสเปนเล่นฝั่งทีมเยือนมาแล้ว 15 เกมนะครับชนะไป 7 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงประตูได้ 28 นะครับเสียไป 23 อัตราการชนะอยู่ที่ 46.7% ก็เอาตรงๆทั้ง 2 ทีมเนี่ยดีทั้งคู่นะครับแต่อาจจะเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะดูดีกว่าเล็กน้อย แล้วก็สถิติในการเจอกันนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน มาดูฟอร์มส่วนตัวของทางฝั่งแมนซิตี้กันหน่อยครับล่าสุดไปเยือนทางฝั่งเบอร์ลี่แล้วก็ชนะไปได้ 2-0 นะครับถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป 4-1 ใน FA ครับเสมอคริสตัลพาเลซนะครับเสมอสปอร์ติ้งลิสบอนถล่มแมนยูไป 4-1 นะครับชนะปีเตอร์โบโลนะครับผมชนะเอเวอร์ตันก็ผลงานยังค่อนข้างดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วถึง 7 เกมติดต่อกัน แต่ว่าเกมในบ้านในช่วงหลังนี้นะครับพวกเขาทำเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่วันนี้ดูทรงแล้วเกมในบ้านนัดแรกเนี่ยผมว่าพวกเขาน่าจะจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน มาดูทางฝ่ายแอตเลติโกมาดริดนะครับล่าสุดเพิ่งไปถล่มอาราเบสมาได้ 4-1 ชนะราโยบาเยกาโน่นะครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้ ชนะคาดิสครับผมชนะเรอัลเบติสชนะเซลตาบีโกก็พวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้วถึง 8 เกมติดต่อกันนะครับจาก 10 เกมเนี่ยแพ้ไปแค่ 1 เท่านั้นเอง แล้วก็ในช่วงหลังนี้ในสายของการลงทุนนะฮะทำเงินได้ค่อนข้างดีด้วย ก็ 3 เกมแล้วนะครับที่นักลงทุนเนี่ยยิ้มหวาน ฟอร์มการเล่นนอกบ้านก็ไม่ได้แย่นะครับ พวกเขาชนะมา 4 เกมติดแล้วนะฮะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ 1 ลูกทับ 1.5 ราคานี้ทำเงินไป 5 นะครับ ส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดเนี่ยทำเงินไป 3 เสียไป 2 ก็ค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับ ที่เปิดมาราคานี้ทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยทำเงินได้ค่อนข้างดี สูงต่ำเปิดมาที่ 2.5/3 นะครับสถิติส่วนใหญ่ออกได้ทั้งสูงและต่ำก็เดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับผม สภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเจ็บ 2 คนเป็นรูเบน ดิอาสครับกับโคพาลเมอร์ส่วนทางฝั่งของแอตมาดริดเนี่ยมีเจ็บ 2 เช่นเดียวกัน เป็นเฮเลล่านะครับแล้วก็กิมิเนสมาดูรายชื่อนักเตะกันหน่อยครับสามประสานในหน้าของทางฝั่งแมนซิตี้นะครับมีแจ็คกิลลิสครับฟิลโฟเดนริยัสมาเลสครับที่แดนกลางมีซิลวาโรดดี้เควินเดอร์บอยนะครับที่แผงหลังมีลาปอร์ตนะครับผมจอห์นสโตนแล้วก็ตัวแบ็กเนี่ยเป็นคันเซโลนะครับผมแล้วก็วอลเกอร์ผู้สามตัวเป็นด้านของเอเดซอนครับมาที่ตรงฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะครับตัวหน้าคู่เนี่ยเป็นฟิลิกนะครับแล้วก็หลุยส์โซเลสที่แดนกลางมีโกเก้นะครับคงดองเบียแล้วก็ตัวริมเส้นเนี่ยเป็นคาราสโกกับลอเรนเต้แผงหลังคู่เซนเตอร์มีเฟลิเป้นะครับซาวิกนะฮะแล้วก็ตัวแบ็กเนี่ยเป็นเวอร์ซาโกนะครับแล้วก็มันดาวาผู้สามตัวเป็นด้านของยานโอบลักครับสำหรับคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย แล้วฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับสถิติส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีทั้ง 2 ทีม แต่ว่าทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยการเล่นในบ้านช่วงหลังนี้ทำเงินไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับต่างกับทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนะฮะพวกเขาทำเงินได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ในฝั่งของการเล่นนอกบ้านเนี่ยพวกเขาทำเงินมา 4 เกมติดแล้ว ส่วนตัวแล้วผมมองว่าทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่ยิงค่อนข้างดุเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าหมูสำหรับพวกเขานะครับทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดเนี่ยน่าจะเปิดเกมลุกสวนกันอยู่พอสมควร ก็ดูทรงแล้วเกมนี้น่าจะเป็นทางฝั่งแมนซิตี้นะครับที่ดูได้เปรียบ ถ้าพูดตรงๆแล้วมีโอกาสชนะเยอะกว่านะครับแต่พวกเขาจะยิงได้มากกว่า 1 ลูกหรือเปล่าเนี่ยต้องมาลุ้นกันดูนะครับก็ส่วนตัวยังขอเชื่อใจไปทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคาดว่าน่าจะมีอย่างน้อยนะครับเฉือน 1 ลูก แล้วก็มาลุ้นเม็ด2กันดูครับส่วนสูงต่ำเนี่ยผมมองไปทางต่ำนะครับเกมนี้ มาที่คู่ที่3นะครับปีเตอร์โบโลเจอกับลูตันทาวน์ในรายการของเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับตอนนี้ทางฝั่งปีเตอร์โบโลเนี่ยอยู่อันดับที่ 24 นะฮะเล่นฝั่งทีมเหย้ามาแล้ว 19 เกมชนะไป 4 เสมอ 6 แพ้ 9 ยิงประตูได้ 19 ลูกนะครับเสียไป 30 อัตราการชนะอยู่ที่ 21.1% ก็เอาตรงๆทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมการเล่นในบ้าน ส่วนทางฝั่งลูตันทาวน์นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 เล่นทีมเยือนมาแล้ว 19 เกม ชนะไป 8 เสมอ 4 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 24 เสียไป 23 นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ 42.1% ก็เทียบทรงกันแล้วก็เป็นลูตันที่ดูดีกว่านะครับมาดูสถิติที่เจอกันหน่อยครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งลูตันทาวน์เปิดบ้านชนะไปได้ 3-0 ก่อนหน้านั้นในปี 2019 นะครับลูตันทาวน์ชนะไป 4-0 ครับผมก่อนหน้านั้นปี 2018 ปีเตอร์โบโลชนะไป 2-1 ชนะไป 3-1 ก็ถ้าดูจากใกล้ปัจจุบันมากที่สุดเนี่ยผมว่าทางฝั่งลูตันเนี่ยค่อนข้างดีกว่าครับโอเคมาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยนะครับล่าสุดปีเตอร์โบโลนะครับไปแพ้ให้กับมิดเดิลสโบมา 4-0 ชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 3-1 นะครับ แพ้สวอนซี 2-3 เสมอสโต๊ก 2-2 เสมอบอร์นมัธ 1-1 แพ้ให้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ 3-0 นะครับ ก็ทรงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนการเล่นในบ้านนะครับ พวกเขาไม่ชนะใครมาประมาณ 7 เกมแล้วนะครับ แล้วก็ 2 เกมล่าสุดนะฮะ โดนคาบ้านไป 2 แมตช์เลย ก็อาการค่อนข้างแย่นะครับผมการเล่นในถิ่นของตัวเองไม่ค่อยได้เปรียบใครสักเท่าไหร่ ส่วนทางฝั่งลูตันทาวน์นะครับฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะฮะ 5 นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ล่าสุดไปเสมอมิลวอลมา 2-2 นะครับผมชนะฮาวซิตี้ 3-1 ถล่มเพสตันนอตเอ็นไป 4-0 นะครับแพ้ควีนส์ปาร์คชนะโคเวนทรีซิตี้นะครับก็โดยรวมค่อนข้างดีเลยนะฮะการเล่นนอกบ้านของพวกเขาเนี่ยชนะติดต่อกันมาแล้ว 2 ครั้งนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยทำเงินได้ค่อนข้างดีด้วย ก็เท่าที่ดูมานะครับในช่วงหลังของทั้ง 2 ทีมเป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่ แล้วก็ที่เจอกัน 2 แมตช์ล่าสุดก็ไปทางสูงนะครับก็น่าสนใจไปทางสูงเหมือนกัน ราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งลูตันทาวน์ต่อ 0.5 ครับราคานี้ทำเงินไป 4 เสียไป 1 ส่วนทางฝั่งปีเตอร์โบโลเนี่ยทำเงินไป 1 เสียไป 4 ก็ราคานี้เนี่ยโดนกินยับยับเลย สูงต่ำก็ราคาเปิดมาที่2/2.5 นะครับ ส่วนใหญ่ออกไปทางสูง ก็ดูทรงน่าจะไปทางสูงเลยครับเกมนี้ คาดว่าน่าจะมี 2-1 ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะกันดู สภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับ ทางฝั่งปีเตอร์โบโลมีเจ็บ 4 คน มีแดนบัตเลอร์นะครับ นอร์เบิร์นนะครับผมแลนเดล แล้วก็เบนด้า ส่วนทางฝั่งของลูตันทาวน์นะครับก็มีเจ็บ 4 เหมือนกัน เป็นเจ็ดสเตียนะครับออสโฮพาวเมอร์ครับผมแล้วก็ลิสเบิร์กก็พอๆกันเลยนะครับผมผู้เล่นบาดเจ็บ มาดูรายชื่อที่ลงสนามกันหน่อยครับ ทางฝั่งปีเตอร์เบอร์โลตัวหน้าคู่เนี่ยมีแมริออสนะครับแล้วก็คาร์คแฮร์ริส ตัวกลางลูกมีจอร์จแกลนครับกลางรับมีไทเลอร์แล้วก็ยองโดฟุตริมเส้นเป็นโจวอร์ดนะครับผมแล้วก็เบอร์โลสส่วนแผงหลัง3เซนเตอร์เป็นจอร์จไนท์ครับแฟรงกี้เคนแล้วก็เอสวอร์ดผู้รักษาประตูเป็นด้านของคอร์เนลครับมาที่ทางฝั่งลูตันทาวน์นะฮะตัวหน้าคู่เนี่ยเป็นเจอโลมครับผมแล้วก็อาเดบาโยตัวกลางรุกมีเพลลี่ลัดดอกครับแล้วก็กลางรับเนี่ยเป็นแลนบิลลี่กับแคมเบลตัวริมเส้นเป็นอาร์มารีเบลนะครับกับเจมบลีที่แผงหลัง3เซนเตอร์มีล็อกเยอร์นะครับไนสมิธแล้วก็แดนพอตผู้รักษาประตูเป็นในส่วนของเจมเชครับผมลงเฝ้าเสาวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้ก็ในการเจอกันเนี่ยเป็นทางฝั่งลูตันนะครับผมที่ดูดีกว่าในช่วงหลังนี้นะฮะแล้วก็ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของลูตันเนี่ยก็ค่อนข้างเยี่ยมเลยทีเดียว พวกเขาทำเงินได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนทางฝั่งของทางเจ้าบ้านปีเตอร์โบโลนะฮะโดยส่วนใหญ่เนี่ยการเล่นในบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับที่ดูเมื่อกี้เนี่ยเป็นถึง 7 เกมที่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะใครได้เลย แล้วก็ในช่วงล่าสุดนี้เหมือนว่าจะโดนคาบ้านมาหลายเกมเลยนะครับสภาพนักเตะวันนี้ก็พอๆกันนะครับผมก็ดูทรงแล้วน่าจะเป็นทางฝั่งลูตันนะฮะด้วยราคา 0.5 คาดว่าน่าจะบุกมาจัดทางฝั่งของปีเตอร์โบโลไปได้อย่างแน่นอน ก็เป็นช่วงขาขึ้นของพวกเขาด้วยนะครับ ก็จะไปครับผมเกมนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับไปทางฝั่งลูตันทาวน์แล้วก็สกอร์ที่คาดไว้นะครับผมน่าจะไปทางสูง แล้วมาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับผมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับในรายการของเดอะแชมเปี้ยนชิพตอนนี้ทางฝั่งเชฟฟิลด์อยู่อันดับที่ 8 นะครับเล่นฝั่งทีมเหย้าเนี่ยมาแล้ว 18 เกมนะครับชนะไป 10 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงไป 31 นะครับเสียไป 13 อัตราการชนะอยู่ที่ 55.6% ส่วนทางฝั่งของควีนส์ปาร์คนะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 ก็ตามกันแค่ 2 แต้มเท่านั้นเอง เล่นฝั่งทีมเยือนมาแล้ว 8 ครั้งนะครับชนะไป 2 แพ้ไป 8 ยิงประตูได้ 26 เลยครับเสียไป 28 อัตราการชนะอยู่ที่ 44.4% ก็ดูทรงเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนุก มาดูสถิติที่เจอกันหน่อยครับใน 3 ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งเชฟฟิลด์นะครับผมที่เอาชนะควีนส์ปาร์คไปได้ แล้วก็ทำเงินไปทั้ง 3 เกมด้วยครับก็ดูทรงแล้วเป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์นะครับผมที่ค่อนข้างดีกว่า มาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยนะครับล่าสุดทางฝั่งเชฟฟิลด์ไปแพ้ให้กับสโต๊กมา 1-0 ชนะบาร์นสลีย์ครับแล้วก็เสมอแบ็กพูลแพ้โคเวนที่นะครับชนะมิดเดิลสโบ 4-1 แล้วก็เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เหมือนว่าในช่วงหลังนี้ฟอร์มจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 แพ้ไป 2 แล้วก็เสมอไป 1 ส่วนในสายการลงทุนเนี่ยทำเงินไม่ค่อยได้เลยนะครับและที่ตรงฝั่งของ Queen's Park นะครับล่าสุดไปแพ้ให้กับฟูลแลมนะครับแพ้ปีเตอร์โบโลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะลูตันทาวน์แล้วก็ไปแพ้ให้กับคาร์ดิฟก็เหมือนว่าจะทรงไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ 5 เกมหลังสุดแพ้ไปถึง 4 นะฮะชนะไป 1 แล้วก็ทำเงินไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ก็ลองเทียบกันดูแล้วเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์เนี่ยที่ดูดีกว่าเล็กน้อยครับผมโอเคราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งเชฟฟิลด์ต่อ 0.5/1 นะครับราคานี้ทำเงินไป 4 เสียไป 1 ทางฝั่งควีนส์ปาร์คก็เช่นกันทำเงินไป 4 เสียไป 1 สูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 นะครับสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางต่ำเท่าที่ดูจากการเจอกันเนี่ยก็ไปทั้งสูงทั้งต่ำนะครับก็เอาจริงๆทรงเกมนี้น่าจะไปทางต่ำได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในช่วงหลังนี้ทั้งคู่ทำประตูได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่ทางฝั่งเชฟฟิลด์มีผู้เล่นบาดเจ็บโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปถึง 8 คนด้วยกันมีแม็กโกลิตนี่ครับแบชามครับผมเจเดนโบเกิลแจ็คโอคอนเนลครับบรูสเตอร์นะครับผมบิลลี่ชาร์ปชาลีกูดแล้วก็แม็กเบอร์นี่ส่วนทางฝั่งของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บที่ 4 คนมีอังเดเกรนะครับเซนี่เดียงคริสวิลล็อกครับแล้วก็มาเชลก็ดูเหมือนว่าในส่วนของผู้เล่นเนี่ยควีนส์ปาร์คจะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยครับมาดูรายชื่อกันหน่อยครับผมทางฝั่งเชฟฟิลด์ตัวหน้าเป้าเป็นเจบิสันครับกลางรุกมีกิฟไว้แล้วก็เอนเดเย่ตัวกลางรับมีนอร์วูดครับแล้วก็แบเก้ที่ริมเส้นเป็นนอริงตันเดวิสครับและอีกฝั่งเป็นบาวด็อกแผงหลัง3เซนเตอร์เป็นเดวิดนะครับอีแกนแล้วก็โรบินสันผู้รักษาประตูเป็นด้านของฟอร์เดอริงแฮมครับที่ทางฝั่งควีนส์ปาร์คตัวหน้าเป้าเป็นไดเคสครับกลางรุกมีดอสเซลแล้วก็เอลิยาสแชร์กลางรับจะมีแซมฟิลครับโจฮัสสันโจฮัสเซนแล้วก็ริมเส้นเนี่ยเป็นอาโดบาโจนะครับแล้วก็วอลเลสที่เป็นหลัง3เซนเตอร์มีดิกกี้จิมมี่ดันนะครับแล้วก็แซนเดอร์สัน ผู้รักษาประตูเป็นด้านของเวสต์วูดครับก็สำหรับคู่นี้ในการเจอกันหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของเชฟฟิลด์นะฮะที่ค่อนข้างดูดีกว่า พวกเขาสามารถเอาชนะควีนส์ปาร์คไปได้ 3 เกมรวดนะครับส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยก็เอาตรงๆเนี่ยไม่ได้ดีมากนะครับทั้ง 2 ทีม แต่ถ้าว่าทางฝั่งเชฟฟิลด์เนี่ยเหมือนว่าจะดูดีกว่าเล็กน้อยครับผมทางฝั่งควีนส์ปาร์คเนี่ยค่อนข้างแย่เหลือเกิน ราคาวันนี้เปิดมาที่ 0.5/1 นะครับบางสำนักก็อาจจะเป็น 0.5 ส่วนตัวมองไว้เนี่ยอาจจะเป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์เนี่ยเฉือนไปได้ 1 ลูกครับแต่ด้วยความที่ว่านักเตะนะครับทางฝั่งเชฟฟิลด์มีบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ อาจจะชนะไม่ขาดสักเท่าไหร่นะครับให้ตึงสุดๆเนี่ยน่าจะเป็นเฉือน 1 ลูกนะฮะก็น่าจะสรุปเลยนะครับเกมนี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคาดว่าวันนี้น่าจะเฉือนทางฝั่งควีนส์ปาร์คไปได้นะครับประมาณ 1 ลูก เท่าที่มองไว้น่าจะมี 1-0 นะครับและสกอร์ที่คาดไว้เนี่ยก็ไปทางต่ำเพราะว่าในช่วงนี้ทั้ง 2 ทีมเนี่ยยิงประตูไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับก็โอเคจัดไปนะครับผมคู่นี้เชียร์ไปทางเจ้าบ้านเชฟฟิลด์แล้วก็ไปสกอร์ต่ำ ครับผมก็เรียบร้อยกันดีนะครับ4คู่ทีเด็ดประจำวันนี้ 2 คู่ดูเดือดนะครับจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็อีก 2 คู่นะครับในรายการเดอะแชมเปี้ยนชิพ เดี๋ยวสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกเบนฟิก้ากับลิเวอร์พูลเนี่ยคู่นี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งลิเวอร์พูลครับคาดว่าวันนี้น่าจะจัดทางฝั่งของเบนฟิก้าเนี่ยอย่างน้อยน่าจะมี 1 ลูกนะครับแล้วก็มาลุ้นเม็ด2กันดู แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทางฝั่งแมนซิตี้เจอกับแอตมาดริดคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ผมคาดไว้ว่าทางแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมีอย่างน้อย 1 ลูก แล้วก็ต้องมาลุ้นเม็ด2อีกเช่นกัน ก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งแมนซิตี้นะครับและคู่ที่3นะครับปีเตอร์โบโลกับลูตันทาวน์คู่นี้ดูทรงเนี่ยน่าไปทางลูตันทาวน์น่าจะดีกว่านะครับคาดว่าอย่างน้อยพวกเขาน่าจะจัดทางฝั่งของปีเตอร์โบโลไปได้ เพราะว่าในช่วงนี้ของทางเจ้าบ้านเนี่ยแพ้คาบ้านมาค่อนข้างหลายเกมเลยนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์คู่นี้ก็ขอเชียร์ไปทางทีมต่ออีกเช่นกันนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคาดว่าวันนี้ในบ้านของพวกเขาเนี่ยน่าจะเฉือนทางฝั่งควีนส์ปาร์คไปได้ประมาณ 1 ลูก โอเคครับผมเรียบร้อยกันดีนะครับ4คู่วันนี้ เพื่อนๆท่านไหนนะครับเห็นด้วยหรือว่าเห็นตรงกันเนี่ยก็จัดไปครับผมนำไปประกอบการตัดสินใจได้เลย แล้วก็ขอฝากด้วยนะครับช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วมาเจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ